สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้าวัน นี้พี่โยเพิ่งตื่นนอนเด้อจ้า <laughs> เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวมาดึกหน่อยเด้อจ้ะนี่เมลี่ก็ทำกับข้าวไว้รอเลยจ้ะนี่วันนี้ก็มีต้มผักนี่จ้ะโอ้นี่เด้อจ้ะ ก็มีไอ้ผักกาดเขียวมะเขือแล้วก็ผักหวานนะจ๊ะนี่
ด้านล่าง
ผักหวานเขามาขายสดๆใหม่ๆเมื่อกี้นี่เลยจ้ะเมลี่กำลังต้มน้ำพอดีเขาก็มา
อันนี้ก็น้ำพริกปลาผงนะจ๊ะเหมือนเดิมนี่ก็แตงกวาจ้านี่
น้องแก้มก็เมลี่ก็ขอตัวกินขนมจีนที่มันเมื่อวานนี่นะจ้ะมันยังนั่นอยู่
น้ำยายังเหลือเมลี่ก็เลย ฝากหน้าไปซื้อเส้นมานะจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่โยหิวข้าวจ้ะก็เลยขออนุญาตกินข้าวจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็กินขนมจีนไปได้แล้วก็เลยตอนเช้าขอ เป็นกินข้าวพี่โยขออนุญาตกินกับมือเลยจ้ะวันนี้
จิ้มผักกินกับมือก็ได้ดอกนะเอาแต่ช้อนนั่นน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกก็เป็นต้นใจเลยจ้ะตอนนี้คือตุ้ยเอาเลยจ้ะนี่ตุ้ยในถ้วยเลยเด้อจ้ะนี่
<laughs> กินไปเลยนี่แม่ก็น้องเกมกินอันนี้แหละ
พอดีแม่ก็น้องแกกินขนมจีนพี่โยก็เลยขออาศัยใช้มือเลยจ้ะ
<laughs> ยังติดใจอยู่จ้ะเมื่อวานเนี่ยอร่อยอยู่
เห็ นผักต้มมาล่ะ
<laughs>
ผมขอกินน้ำก่อนเราไปกินน้ำกินกับน้ำก่อน
โอ้
จ้ะเอาผักตุ้ยน้ำพริกไปเลยนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะใครยังไม่กินข้าว
เป็นเด้อจ้ะ
ขนมจีนก็
เช้าก็มา
<laughs>
ต้องแกงเลยจ้า
กินด้วยกันเด้อจ้ะนี่
มากินขนมจีนรอบสองอีก
พูดอายอยู่แต่ในลำคอ
อืม
เวลา ไม่เข้ากล่องทำไมเห็นเสียงดังดีแท้
ไป FC คุยอย่างดังอะคือ FC เสียงยิงได้
ยอดผักหวาน ยอดอ้วๆเลยจ้ะนี่ ช่วงนี้ใครก็เอาแต่ผักหวานมาขาย
ผักหวานกำลังหลัด ไม่ต้องปลูกหรอกจ้ะจะได้ช่วยอุดหนุนเขาได้20 บาทก็ได้หลายหลายถ้าจะแกงก็40 บาทนี่ก็พอหม้อแกงจ้ะ แต่เป็นมะรุมเนี่ยเขาไม่หวงดอกจ้ะมันมากจริงๆเขาก็บอกไปเจ็บมาเลยเจ็บมาแกงเลยว่ะ มารีก็เจ็บมาไหนจะแกงจะของไหนจะแกะมากก็เอาไปฝากเขาก็โรงงานได้จ้ะขนาดเป็นของคนอื่นน่ะจ้ะแต่ว่าเขาอนุญาตเลยนะจ๊ะ
พักอยู่มันก็ไปเอาลงมา พักหนูแล้วมันตะกร้าไปเป็น
อืม ยืนเอาจะดู
เมื่อคืนนี่พี่โยซาว่าจะไป ออกสเต็ปออกลวดลายนิดหน่อยนะจ๊ะเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ยังไม่ทันได้ออกเลยจ้ะ
นั่นไม่เหรอ
ดูได้เพลงสองเพลงไฟดับ เลยแต่กลับบ้านเลยจ้ะเพราะว่านานกลัวเขาจะมาซ้อมพี่โยกลับ
เป็นไงก็
ช่วงประมาณ
อืม
5 ทุ่มนั่นแหละจ้ะ
คอแห้งเลย จะเป็นไอ้คอแห้ง บาง
นี่เขาไม่มีตับของชอบนี่
มีแต่ว่ายังไม่เอาใบขัดท้าย <laughs> จังบวง
เป็ดป่าเลยมันจะขัดทายนี่มาเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวป้ากินข้าวอิ่มก่อน
ทุกที่แมรี่นี่ก็จะกินหมอ4 โมงหมดหลายมุนนู่นเลยจ้ะนี่ก็เชิงลูกเขาหิวกันเลยกินพร้อมกันไปเลย
มันก็ไปใช้สายเลยมันจะ9 โมงกว่าแล้ว
นี่คนเดียวได้แหละจ้ะที่บางก็บางวันตอนเช้าน่ะแมรี่ก็ไม่เคยกินหรอกจ้ะผมทำหนุนทำนี่ไปก็เลยก็ นั่นก็บางกินก็บางทีก็ไปเที่ยง แต่ว่าบางทีถ้าไปป้าเพื่อนกันไปซื้อของซื้ออะไรก็ชวนกินก็ไปหมู่มากๆก็กินแต่เข้านั่นแหละจ้ะ บ้านพี่น้องกันนั่นแหละ
ไม่กินตอนเช้าจะชอบกินตอนบ่าย 3นี่จ้ะก่อนที่พี่โยจะเลิกงานมาแล้วพ่อน่ะก็ว่าไม่หิวว่ะ
<laughs>
แม่อิ่มแล้วอ่ะ กินตอนไหนแม่วะบ่าย 3นี่นะ วันนี้ก็ใส่นั่งกิน กระท่อมนาบ้านเนี่ยจะตาได้สมบูรณ์นี่แหละจ้ะ
เต็งหวานนะลูกนั่นน่ะเต็งขัวพันหวาน
เอออร่อย
หวานดีเต็งเขา เจ็บมาใหม่ๆเมื่อวานเขาเจ็บมา
ตอนเช้านี่พอกินข้าวหลายๆจ้ะถึงจะเป็นน้ำพริกผักได้หรอ
ดอกยังไม่รุดตูด
โยต่อยจากถ้วยเลย
ตอนเช้าอัดเท่าไรไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม อืม
<laughs>
อะไรเนาะนี่คือ เมื่อวานนี้ลืมไปว่าตัวเองไม่ได้กินข้าวเที่ยงเมื่อกี้ขนมจีนเรากินพริก ไปแตกท้องเลย อะไรคือของโปรดอีกวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้ไม่รู้ตัวจะคงได้ยังไง
เหมือนมีของโปรดเลย
ใช่ กินข้าวเป็น กินแบบไปบ้านเพื่อน
เบี้ยออกเลย
น้องแก้มก็หยุดโรงเรียนพอดีนะจ๊ะเสาร์อาทิตย์ วันนี้พี่โยก็ กลับมาดึกก็เลยง่วงนอนก็เลย ไม่ไปไหนเลยจะอยู่บ้าน อืม เพิ่มข้าวเพิ่มข้าว
ไม่เลย
ข้าวหม้อนี่ก็อยู่ได้หมดวันเลยจ้ะนี่ หม้อหนึ่งนี่
<laughs>
ไม่ ข้าว
อืม
อร่อย
ซื้อหวยแล้วไหน
มามา
น้องแก้ม ตักข้าวให้ป้าหน่อยพูดเด้นี่ป้าเลยต้องเพิ่มข้าวด้วยจ้ะ
ดูพัก
มาป้าบอกมากินข้าวเด็กกันเร็ว
มามา
กินแล้วล่ะ
นี่
กินหัวตาลบาดอีเตา
มากิน โอ้วันนี้ก็ทำไม
กูน่ะเข้าใจผิดว่าแต่เขาใส่บาตรวันนี้ ไปเลยไปตำขี้เหล็กซอยหัวตาลนี่เขา
โอ้
นี่เขาไม่มีหอมเลยจะมาเอาหอมแม่เขา
อ๋อ
เข้าใจผิดว่าเป็นวันที่หนึ่ง
อ๋อ
วิ่งแตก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 ไปเขาเลาะเหยาะเก็บ
แม่หม่อมเพี้ยนหมดเลยเด้อจ้ะตำพริกแกงเงินเพี้ยนหมดเลยจ้ะ
เขาบอกบุญวันที่สองไปบอกว่าวันเขาวันที่หนึ่ง
<laughs>
ซื้อหวยตัวไหน
เขาก็มา ถามไอ้หาพริกกับป้าหม่อมอยู่ตลอดแต่ว่าป้าหม่อมไม่อยู่บ้าน
มันก็มาหาพริกอยู่เด้อ
ใครมาหาสวัสดีค่ะ
ชวนแต่แม่ลีนั่นเด้นี่ <laughs> แม่หม่อมนี่
วันนี้วันที่หนึ่งนะจ๊ะนี่ป้าหม่อมเลยมาหาเจ้าแม่วันนี้
<laughs>
เดี๋ยวให้แมรี่ไปหาแล้วก็ไปปรึกษากันเอาเด้อ
จะ นู่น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 จะไปลงอีตุนมาเอาหอมให้เขา
เออจ้ะ
โอ้ เอาเวลาคนจะไปก็ได้
เอาหอมให้เขา
เขาทำอะไร
เขาทำบุญตามีเลี้ยงตามี เนี่ยกิน
โอ้โอ้โอ้
ป้าหม่อมมาปรึกษาหารือ คำนวณ
<laughs>
คิด
ตัวเลข
คำนวณตัวเลขกันนะจ๊ะ อืม ผักต้มอร่อยจ้ะเนี่ยโอ้โย นี่เลยจ้ะของชอบของพี่โยก็จะได้เพิ่มข้าวเพิ่มอะไรอย่างนี้เลยตลอด
<laughs>
แต่พี่โยพยายามหักห้ามใจตัวเอง กินให้ถนัดลูกหนูก็ขยับมาใกล้ๆนี่ก็ได้นั่งห่างเถอะ
อืม ยกก็ได้ยกเอาชามมาก็หนูก็ได้
อะไรกีดขวางก็จับเออนะ
เออน่ะหนูยกกันน่ะก็ได้มันแต่มันผมเป็นขนมจีนมันกินยาก สองคนยายหลายนี่จะมืดกับบ้านเหรอเด้อแต่
1 กิโลจ้ะ
ครึ่งดอกลูกอันนี้ให้พอกิโลดอกครึ่งโลเถอะ อย่าให้กิโลละเฮ้อ <laughs> เนาะนาง
เขาทำแพ็คละกิโลอยู่เลยไม่ใช่นี่
ก็มาถึงนี่น่ะลูก
ทางเขาจะขาย30 35นี่แม่
เออจริงๆเนาะเพราะว่าอันนั้นเขาขายเก็บเท่าไร20เท่าไรบาทนี่มันก็อันน่ะ โลนึง แต่บนร้านเขาทำ
ขนมจีนโลนึงก็25 บาทแล้ว นั่งกินขนมจีนมาไปคนละสองคนจะหมดโลนึงจะไม่ยอมรับนะจ๊ะแมรี่
ไปหยิบมาแค่ทีละหัวน่ะจ้ะสงสัยจะหัวหนึ่งก็หมอนจะ2 ขีดไปแต่ละว่า
จะไม่ยอมรับว่าตัวเองสองคนกับน้องแก้มกิน ขนมจีนหมดไปโลนึง
<laughs>
โอ้ไม่ไหวหรอกนี่
กินเนาะน้องแก้มเนาะ
เป็นอะไรไม่พูดไม่จาเลยวันนี้
อืม
หึ
เออหิวข้าว
หืม
หิวข้าว
หิวข้าว
ย่า
บอกหิวทำไมไม่กินข้าวล่ะ
เออไม่ได้ตัวเบิร์ด
ก็หิว พูดผิดเหรอ
หิวขนมจีน
หิวข้าวก็ไม่กินข้าว กินอะไร
พูดผิดว่าหิวขนมจีนก็หนูกินขนมจีนอยู่เองน่ะ
เออ หิวขนมจีนแล้วก็
รู้ว่าหนูกินอะไรล่ะ
ทำไมนั่งเงียบล่ะ
ยายเอา
ถามว่าทำไมนั่งเงียบ
เห็นชวน FC คุยมานี่สงสัยจะรอยติดพันน่ะจ้ะเลยไม่ยอมชวนคุยเลย
หรือว่ายังชาร์จแบตไม่เต็มที่นี่
แม่ปลุกมาก่อนใช่ไหม แม่ปลุกแล้วลูกมาเอง
ลุกมาเอง
สองสิลูกเองอยู่แล้ว
<laughs> ไหนแบบนี้ได้ยินว่าสวนน้ำสวนน้ำอะไร หรือเขาไม่ไปเลยใช่ไหม
แล้ว
เห็นแต่ว่ายายขอกระตัง100จะไปเที่ยวสวนน้ำ
ใช่เที่ยวต้นน่ะ
เอามาวาง
ผมบอกว่ามาเวลจะไปว่า มาตั้งแต่เด้อมากินด้วยกันจ้ะอร่อยดีจ้ะนี่ ขนมจีนอร่อยขามเขตเลยนี่อร่อยเรากินอวยขามวันมาเลยนี่ น้ำยาก็หลายได้เลยจ้ะก็เลย แบ่งได้เอาไว้ นั่นมันกินตอนเช้าได้
ไม่รู้เป็นเหมือนกันไม่ได้จัด เด็กหน่อย เวลาวันจันทร์วันอังคารถึงวันศุกร์นี่ตื่นสายต้องให้พ่อกับแม่ปลุก แต่พอเสาร์อาทิตย์นี่ สะดุ้งตื่นตั้งแต่นู่นละวะตี 5นู่นละวะ โยสังเกตเห็นน้องแก้มนี่แหละจ้ะ
ได้ยินกุ๊กกิ๊กลุกเลยใช่ไหมวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ ยอมรับด้วย ต้องยอมรับความจริงเด้
แตงกับหวานดีจ้ะลูกหน่อยๆได้ ข้าวน้ำพริกผักเนี่ยจะอร่อยสุดแหละกินกับมือได้นี่ ต่อยอย่างนี้เลยจ้ะ ตุ้ยตุ้ยเอาเลย ผักหวานนี่หยอดปุ๊บว่านี่ พันเอาเลยจ้ะไม่ต้อง นั่น จะเป็นข้าวเช้าจะวันนี้โอ้ย ตอนเที่ยงมีอะไรอีกเนอกน้องเกม
<laughs>
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
มันอยู่ตำตุ่มอีกนี่วันนั้นอยู่ตำตุ่ม แม่วันนั้นตำตุ่ม <coughs> หิวตำตุ่มให้ ยายตำให้กินกินหมดอย่างมากเขาละกันหมดแล้วไม่ยอมละน่ะกินคนเดียว กินหมด
เสียงในเมืองเรียกอะไรเนี่ย
อาย
เขาก็มีตลาดนัด
มีเขานั่นอยู่
ก็บอกอยู่เนาะ
ไปไหม เออเดี๋ยวกินข้าวมากิน
โอ้นี่
ขนมจีนที่จับสองจับเร็ว
เรียกกันชวนกันไปตลาดนัดแต่วันนี้ไม่มีวันเดือนที่แล้วมันไม่มีวันที่29นะจ๊ะเขาเลยเลื่อนมาเป็นวันที่1
ฉันบอกแล้วหิวข้าว
มากินขนมจีนวะกินข้าวเร็ว
จ้ะ ไปบอกไปซื้อดอกหอมเนี่ยกับหมูสามชั้น
เออเออ
ใส่ใส่โหดให้นิดหน่อย แมวน่ะโทรมาหาฉันนั่ง ไม่รู้จักสาย
บอก
ไอ้ตัวนั้นมันเล่นมัน
อืม
ตัวน้อย ก็เลยไม่รู้เรื่องฉันเลยเปิดดูโอ้มันโทรมาบอกกันเนี่ยว่ามี
อืม
ตอนแรกเขาว่าไม่มีไหมล่ะเออเขาว่ามี
ได้อะไรกิน
พระ
ได้อะไรกินข้าว
พัดต้นหอม
ถ้าดอกน่ะ
อ๋อผัดดอกหอม
ดอก
กับหมูสามชั้น
กับหมูสามชั้น เอามาริวหนึ่ง
แต่มากินเดี๋ยวจะไม่ได้น้ำพริกผักเต้น
นะริวหนึ่งก็ตั้งเนาะ
อิ่มเนี่ยเตรียมตัวอ่ะ พอยายบ่าจะไปตลาดนัด เตรียมอิ่มข้าวเลยจ้ะ
รู้แม่กินขนมกินนมจ
เอออิ่มขนมจีน
ีน
อ่าฮะฮะ
เลย ก็แล้วพูดเสียงเบาแต่วันนี้แปลกๆนะ
นี่ใจยังไม่สาง
กินผักแล้ววะเนี่ย ที่กระเติดแล้ววะ ผัดดอกหอมว่ะ
เห็นแต่บอกว่าจะไป เที่ยวสวนน้ำว่ะมาขอกระตังยายว่ะ
ค่ะ โอ้
เลยว่ายกเลิกนี่
ไปเองไปกันขับ เล่นก็หนองหัวแหละ
นั่น ก็หนูไม่รู้เรื่องแล้วว่าเขาไปไม่ไปในแบบวันนี้
เมื่อวาน
อ้าวไม่เห็นรู้เรื่อง
วานตอนเย็น
นี่
กินบ่าย 2บ่าย 3แล้ว
อืมไม่เห็นรู้เรื่องแล้วบอกไม่รู้เรื่องไง
แก้มยังไม่เลิกโรงเรียนเลยจ้ะนี่ยังไม่เลิก
เลิกมาแล้วเลิกโรงเรียนมาแล้วใช่ไหมมันเข้าไปตอนหนูมานี่
เลิกเลิกแล้ว
ก็ไม่ไปละ
เออ
ยายไม่ให้ตังค์
คือให้สัญญาณกันไม่รู้เรื่องไง ที่ว่าเป็นวันนี้ ยายจะให้หนูไปสวนน้ำจะเข้าไหมยายขอตังค์หน่อยหนึ่งว่ะเลยบอกว่าเอามาขอไปทำไมตังค์หน่อยไปสวนน้ำก็ตังค์นางฝากยายไว้ว่ะ แล้วก็ฝากต้นไหน นี่มายายลืมวะ
<coughs> สองจานหมดเนียนกริกเลยจ้ะนี่เนียนจริงๆเลยจ้ะนี่ไม่มี ติดเม็ดข้าวไหลเหลือเลยนี่แต่ว่าผักก็ยังเหลืออยู่ มื้อเที่ยงอาจจะเป็นน้ำพริกผักเหมือนเดิมนี่แหละจ้ะนี่ แต่อยู่ก็ใส่ นี่แล้วก็เอาปลาชุ่งปลาชีงวมใบนะจ๊ะ ยิ้มเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวแมรี่ก็เตรียม ตัวจะไป
<laughs>
เดินตัวกิจการ อันตรายด้วยจ้ะนี่แต่พี่โยจะไปได้ไปนะจ๊ะนอนรับพักผ่อนก่อน
เมื่อคืนดึก <laughs> ไปนั่งรอดูนี่
เมื่อคืนนี้ไม่ได้เต้นแต่ว่า กลับมาดึก
<laughs> เลยไฟก็ไม่ติดสักที
ไปที่เจ้าที่กลับมาที่5 ทุ่มนะจ๊ะ พี่โยก็ต้อง ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า